คือเราก็ไม่เคยไปเที่ยวกับแฟนด้วยรถไฟ และนี่ก็คือทริปรถไฟ สามวันสองคืนที่กาญจนบุรี เฮ้ยต้องบอกว่าถ้ำกระแซเนี่ยมุมถ่ายรูปมันสวยมากถ้าแบบพาแฟนมาด้วยหรือว่าพามากับเพื่อนแต่ถ้ามากับเพื่อนก็ feel นึงแบบ แต่จะบ่นกันหน่อยเรื่องว่าเอ้ยฉันได้รูปน้อยกว่าอะไรเงี้ยแต่แบบถ้ามากับแฟนก็เอ้ยเดี๋ยวฉันถ่ายให้แกนะ แกไม่ต้องถ่ายให้ฉันก็ได้ <laughs> เพราะแกน่าจะลืมรูปฉันไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแบบเข้ามาดูที่เป็นจุด ชมวิวประมาณหนึ่ง
ชมศิลปะถ้ำ
เออแต่เป็นทริปที่ หนึ่งวันแรกเนี่ยเราได้รูปเยอะมากแล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆ
ใช่ไหมเนี่ย
เลยเพราะว่าตอนแรกอยากจะนอนที่แบบเขาเรียกอะไรริมน้ำอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่า เรา รู้สึกว่ามันไกลจากตัวเมืองไปแล้วก็เราขับรถไม่ค่อยแข็ง แบบใช้ขนส่งสาธารณะเหมารถอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกแกร็บเราน่าจะสะดวกกว่า ก็เลยแบบมาจองรีสอร์ทที่ตัวกลางเมืองก็ประมาณ คืนละประมาณ สองพัน ก็ เราอยู่กันที่อินจันทูดู
อินจันทรีดูภู
อินจันทีดูฮู ร้านนี้ชื่อว่า การบุรีถนนแม่น้ำแคว แคว การบุรีถนนแม่น้ำแคว ราคาไม่แพงนะจากที่ลอง หาใน Grab ดูก็ร้านนี้ถูก
อร่อย
แล้วก็อร่อย
โต คิดถูก
แสงสวยมากอ่ะเสียดายฝนตก
ฟ้าเหลือง
ใช่สวยมาก
เดี๋ยวเอาหน้าเขาละ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเลยว่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเยอะ เอาไปดูอ่ะ นี่ก็คือข้าวเย็นของพวกเรานะก็สั่งแกร็บง่ายมากเลย อย่าลืมครับใส่โค้ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่มีหรอกไม่ใช่สปอนเซอร์เลย แต่อยากให้มาดูแบบ โอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย
แล้วไงต่อ
กดลงแล้วก็เอาออกทีละชั้น เออ เดี๋ยวอันนี้เราเป็นข้าวที่โรงแรมเป็นจะมีข้าวเช้าไว้ให้ ให้สั่งเป็นเซตได้เราสั่งเป็น เซต signature เนาะเป็นปิ่นโต อ่าปิ่นโตเคยกินแค่ตอนไปวัดอ่ะเดี๋ยวพาไปทำบุญเสร็จเอาปิ่นโตมาแล้วก็จะแย่งของในปิ่นโตกินเพราะว่า ปิ่นโตจะชอบมีพวกซื้อขนมชั้นทองหยอดใส่ไป
แล้วก็กินรวม
อืม หรือพูดง่ายคือ กินของที่พระฉันเสร็จ
ๆอร่อยไหม
อร่อยนะเพราะจริงๆพระเวลาพระ ทำทำบุญใช่ไหมมันจะมีคนอะเอาปิ่นโตไปให้เยอะแล้วพระก็จะแบบ
อืม
เอาช้อนกลางหยิบมานิดๆหน่อยๆ เขากินทั้งหมดไม่ได้ คือที่นี่มันจะเป็นช่วงเวลา อาหารก็คือเจ็ดโมงถึงสิบโมง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิบโมงเสร็จปุ๊บเรากินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ซาฟารีพาร์คแต่บอกเลยว่าเราไม่มีรถส่วนตัวก็น่าจะเรียกแกร็บ กับรถบริการแถวนี้เอาน่าจะง่ายสุด
ก็แบบยังไง อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ <laughs>
ฮัลโหล นั่นน่ะ
ความนิสัยไม่ดีเลย โอ้ยน้องน้องน้องเต็มไปหมดเลย
คนนี้มาเร็ว อ่า
ติดฉันปะเนี่ย
ไปนู่นไปทางนู้น
โยโยโย โอ้น่ารัก ว่ะ
ให้คน
ยีราฟน่าจะให้ได้เยอะสุด อุ้ยอูฐ
คุณกินแครอทเหรอ
โอ้ตัวอย่างใหญ่
มันเอาไปทั้งถาดเลยอ่ะ เฮ้ยมันเอาไปหมดเลยอ่ะ ขอหลบก่อนละกัน
แกหลบก่อนเลย เอ้ยมามามา ไก่สัตว์ เออให้ซะ
น้ำยาใหญ่อะเปล่า
แกเปิดกระจกนั้นนั้นแกให้มันได้ปะ
ฮะ
เดี๋ยว อ่าในวิดีโออ่ะ เอามือถือมาเลยเดี๋ยวเขาถ่ายให้ ชอบไหมชอบไหม
กินคนเดียวเลยเหรอไม่แบ่งให้คนอื่น
โอ้โห โอ้โห
ให้ให้คนอื่นบ้างนี่นี่นี่คนนี้ หยา อู้ อืม ว้าย
โอ้ยหยึกยาว
น้ำลาย
หมดแน่ๆหมดแน่
น้ำลาย พอแล้ว
ๆเฮ้ยแต่มันแต่มันเข้ามาสองตัวเลยนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรกินแล้ว
ไอ้น้องตัวนี้อ่ะ
แกหมดแล้วนี่แกหมดประโยชน์แล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้ ออกไปด้วยอ่ะน่ารัก อามือถือแก
โดนลิ้นมันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ ฮัลโหล ฮัลโหล นะ อ๋อนี่คือสวนสัตว์เหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ลิงมองหางตาแบบ <laughs> มองแบบ เล่นกับยีราฟ
ไอ้นกพูดก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์
ซาฟารีพาร์ค
กาญจนบุรี ก็ตั้งแต่เข้ามาเราใช้อะไรไปบ้างนะงบประมาณคุณ
ประมาณค่า ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละสองร้อยบาท
อ่า
แล้วก็มีถาดอาหาร
ที่เรา
แครอทให้ ให้ ยีราฟให้อ่าอะไรนะกวาง
อืม
ชุดละร้อยได้สองถาด อืมมีแต่แครอทไม่มีอะไร <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะได้อย่างอื่นด้วยอ๋อมีแต่แครอทสาม
<laughs> อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นแครอทมากกว่า
เออ
เท่าที่ให้ได้
แล้วก็เข้ามา
แต่ แต่ว่าระหว่างทางมันมีอะไรบ้างนะ
อ่ะ
อ่า อูฐ
มีมีกวางมีเสือเสือดาวสิงโตอูฐส้มใช่ไหม
อืม แต่อันนี้เคยเขาว่าเคยมีสัตว์แต่ว่าการที่ไม่มีรั้วแล้วก็คงย้ายออกไปแล้วมั้ง
ยังยังไม่มีอะไร <laughs> มาตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าชื่ออะไรนะ
บาร์เบอรี่เมโล
อืมก็ใครๆที่แบบชอบถ่ายรูปแล้วมุมกว้างๆธรรมชาติก็มานะ
วิวสวย
กลับยังไงดีนะ กลับยังไงดีนะ
ขอต่อได้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องถอดหรอกไม่เป็นไร เจอของกาญจนบุรี
ใช่
สะพานแม่น้ำ แคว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 
หรือว่าพูดง่ายๆคือเส้นทางรถไฟสายมรณะ ลมเย็นจัง